ประเทศไทยนี่ไปดูดิโคราชปากช่องเนี่ย เบทาโกอย่างเงี้ย ซีพีอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นรถ เขาจะเป็นรถเขาจะเป็นรถเลยมา แล้วก็จะเป็นรถอย่างนี้มาเลย อย่างนี้มาเลยนะแล้วเขาก็จะมีสายฉีด ตกลงไปนี่แล้วก็จะพ่น แล้วก็จะพ่นใส่
อ๋อ
แปลงข้าวโพด คุณไม่สามารถที่จะเดินฉีดข้าวโพดแล้วฉีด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 ไม่ได้คุณต้องเอาจากข้างบนลงข้างล่าง นั่น เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เรากินน้ำนมข้าวโพดนู่นนี่นั่นไหนเฮ้ยดีมากตั้งอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆนั่นแหละ มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมไม่พยายามที่จะทำอาหารเพื่อสุขภาพ ในการที่จะเอาไปตั้งในชั้น shelf พวกนี้เลย
อืม
เพราะว่าคนที่บอกว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าน้ำผลไม้ที่ infuse ล่ะที่แช่ล่ะผมก็บอกมึงใช้น้ำอะไรล่ะมึงใช้น้ำตะขบไหมไม่ มึงใช้น้ำมะขามเทศไหมไม่ สิ่งที่พวกมึงกำลังทำก็คือหนึ่งแครอท แครอทมาจากไหน จบ แครอทมาจากจีน สองแอปเปิ้ล จบ
อีกเลยนะ
สามกีวี จบ
อืม
สี่บลูเบอร์รี่
นอนหนุนหมอน นอนหนุนหมอน แล้วไม่ปลูกแครอท
เออห้า
ที่ไร่มีนะคะที่ไร่มี
อ๋อ
ห้าสตรอเบอรี่
กินได้ใช่ไหม กินได้
ถูกไหมหก เลมอน
โอ้
เลมอนที่ออร์แกนิก
ก็แพ้แพง
ถูกปะ
มีนะคะมีนะคะ
เออ
แต่ต้องสั่งจอง pre-order เลย
ใช่ คือของพวกนี้
มี
ราสเบอร์รี่ ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดของของเมืองนอกเนี่ยมันเป็นตระกูลเบอร์รี่ที่แบบผมไม่รู้จะพูดยังไงนะว่า
รอเรือ
คือสิ่งที่เรา infuse สิ่งที่เราใส่ลงไปแช่ไว้ข้ามคืนตื่นเช้ามาเพื่อการดีท็อกซ์ฤทธิ์ที่เราได้กับเคมีที่เราแลกมา
หรือว่า เจอบ้านหนึ่งอ่ะเขายกขึ้นเขาเรียกเองว่าสาย
กินมันนึ่งมันจะไปลากน้ำส่วนเกินเราออกอะไรที่มันบวมน้ำที่มันเป็นกล้ามเนื้อต้นขาที่ไม่สวยหรือว่าแบบ พวกร่างกายเราอยากจะให้มันลดลงก็ให้กินฟักทองนึ่ง
อ๋อ
นะครับกินฟักทองนึ่ง
ดูดน้
ใช่เอาน้ำส่วนเกินตรงนี้ออกเพราะว่าตัวนั้นมันจะมีไฟเบอร์เยอะ ใครเป็นเบาหวานเป็นความดันแนะนำให้ไปซื้อให้เป็นเด็ก ใบมะยมมากิน ทุกครั้งกินกินใบมะยมหนึ่งก้านแต่ไม่ให้กินก้านกินใบนะให้กินใบไม่ให้กินก้าน
ำไม่ อ๋อ
ให้กินใบ นะเอาใบมาเคี้ยวกับข้าวกินกับข้าวเราจะกินข้าวได้น้อยลงแต่เราจะอิ่มได้ยาวนานมาก ผมเคย
กินกับ
กินกับส้มตำผมเคยใช้เทคนิคนี้พาเด็กที่ร้านไปสิบกว่าคนเจ๊งแน่กูสองพันไม่น่าจะไม่น่าจะเหลือ เออเอาไปผมอยากกินอะไรไปสั่งผมก็สอนปุ๊บปั๊บเดินไประหว่างทางก็เด็ดกิ่งมะยมเลย สิบกิ่งป้าไปถึงปุ๊บก็รูดปรื๊ดปรื๊ดอ้าวพวกนี้กินใบมะยมกับข้าวด้วยนะมันจะได้มีไฟเบอร์พวกนี้ก็จะเข้าใจว่าเออพี่โจ้หวังดีกินผักกินหญ้าเยอะเออกินกินกินไปมันกินไม่ถึงคนละสิบใบหรอก พี่โจ้สั่งเพิ่มไหมครับไปดิไปสั่งเพิ่มดิไปพอไปยืนถึงก็ เดินกลับมาหน้าแล้วอิ่มอ้าวทำไมพวกนี้ผมมีความรู้สึกว่าทำไมผมอิ่มวะ ไก่ยังไม่หมดตัวเลย ปลาก็เหลือแค่ครึ่งตัวอย่างเงี้ยเออโปรตีนก็แทบจะไม่ได้แตะเลยแล้วทำไมพวกผมอิ่มมันไม่คุ้มเลยว่ะมันรอบนี้ เสร็จปุ๊บกูจ่ายแปดร้อยจบ
ไม่เคยรู้เลย
สองพันจบแล้วมันจะมันจะไปควบคุมน้ำตาลในเลือดเรา อ่ามันจะไปควบคุมน้ำตาลในเลือดเรา
กินวาลา
โอ้กินกินวันละหนึ่งกิ่งสองกิ่งไปเลยครับความหวานความดันนี่หายเลย อันนี้ชัดเจนเลยแล้วเราเราจะผอมลงเลย เออแต่ครั้นี้เวลาเรากินใบมะยมเนี่ยพลิกก่อนนะพลิกใบมันดูเพราะว่าบางทีมันมีเพี้ยเกาะ
จะเป็นอะไร
ใช่
ก็พลิกดู
ใช่ใช่ของ
อืม
แล้วถ้าสมมติเรารู้ว่าวันนี้เราจะไปกินเค้กเรากินไอ้ไฟมะยมนี่ก่อนได้ไหมคะเพื่อจะไปควบคุมน้ำตาลก่อน
ถ้าเราจะไปกินเค้กเราก็ไปกินชาที่มีอบเชย
อ๋อ
กินชาที่มีอบเชยเพื่อให้
นี่ไงนี่ไงเนี่ย ถามให้แล้วนะทุกคน
ให้ไป เอนั้น เออ กินชากิน cinnamon จริงๆแล้วมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละหรือไม่ก็สั่งชามาก็ใส่ผง
อืม
cinnamon ลงไปหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกโอบองแปงเนี่ยทำไมขนมปังเขาถึงต้องมีอบเชยผง
อืม
เพื่อที่จะให้ควบคุมน้ำตาลในแป้งเขาไง
อืม
เออเพื่อไม่ให้มันเกินในกระแสเลือดเราควบคุม
สบายใจเยอะ
จริงๆจริงๆแล้วอ่ะ
ไอ้เยอะนะ
คนโบราณผมว่าของทุกๆชาตินะเขามีภูมิปัญญาของเขาแต่เพียงแต่ว่าพวกเราเราก็ไม่มีใครมาแจกรหัสให้ว่าอ๋อกินอันนี้ไม่ดีอันนี้
อืม
เออ
หาแผนเปิด
เออ อืม
เค้กแครอท
อืม
ไม่ต้องกินมิกเกินไปใช่ไหม
แล้วเราไปกินกับน้ำไง
ใช่
ไม่ใช่ไปโดดเด่น
แล้วก็สั่งชา
ก็กินกินก็แบบ
โรยอะไรเข้าไป
คือให้มันมีสามสีหรือไม่มีสามอย่างมีสีหนึ่งมีรสหนึ่งมีอะไรอย่างเงี้ยสีสองสีมีหนึ่งรส รสจริงๆก็อยากให้กินครบให้มันครบครบแหละก็กินแบบกิน เปรี้ยวหวานเค็ม เผ็ดอะไรอะไรก็กินได้ เพราะเดี๋ยวตอนบ่ายมาเดี๋ยวจะสอนเรื่องการกินอาหารตามกาลสาม อบเชยอบเชยเนี่ยผมว่าเป็นเขาเวลาเขาต้มเขาก็มีรสหวานนะแต่ถ้าเคี้ยวเล่นๆก็มีรสฝาด เพราะฝาดมันก็จะบำรุงตับไง เออพอฝาดของเขาไปบำรุงตับปุ๊บมันจะวิ่งเข้าตับอ่อน พอเขาวิ่งไปตับอ่อนปุ๊บตับอ่อนก็จะควบคุม ควบคุมอินซูลิน ไม่ให้ไปควบคุมน้ำตาลไม่ให้เข้าสู่กระแสเลือด
หมดเริ่มมาแล้ว
ก็ขมิ้น อะไรนะ
วันนี้
ขมิ้นไง
ที่รู้สึกมันปิ้งปิ้งปิ้งมาเลย ตีทำไมแกเอาที่นอนมาไมเกรนเหรอจ๊ะ
การปวดเป็นประจำเดือนหรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกี่ยวกับการขับของเสียพวกนี้จะดีขึ้นเยอะมาก เพราะเม็ดเลือดมันจะสมบูรณ์เต็ม
อันนี้คือพี่โจ้ให้น้องเขาทำด้วย
ใช่ใช่พรุ่งนี้มีน้ำนมลูกเดือยให้
กินตอนไหนอะ
กินกี่โมง
จริงๆมันไม่ทัวร์ลูกเรือมันเป็นตารางของ ตอนเช้า มันเป็นตารางมันเปลี่ยนหมดเลยค่ะ แล้วของพรุ่งนี้เช้ามันจะเป็นชามาซาร่า
ต้มน้ำชาให้เขาจริงๆจังๆนะมันจะหอมกว่าที่เรากินไม่เป็นแก้วก่อน
แล้วถ้าเรากินตอนนี้มันจะไม่ไม่ จะหลับ
ไม่เป็นไรมีอยู่
ไม่ไม่ไม่ถ้าเกิดกินตอนนี้มันก็มันก็ มันก็
หมายถึงว่ามันจะทำให้นอนไม่หลับไหม
ไม่เกี่ยวชาพวกนี้ผมต้มไม่เกินสิบนาที แล้วมันผมก็ใส่ความหวานเข้าไปแล้ว ได้ เพราะฉะนั้น ในตัว อ๋อในตัวชามาซาล่าผมใส่ลูก เขาเรียกลูกซัดหรือลูกชัด เอาไปคั่วให้หอมนะตัวนี้หอมมากถ้าไปคั่วแล้วก็เอาไปไปทำน้ำชามันจะกลิ่นมันจะหอม ลูกชัดเนี่ย เขาจะเอาไปทำ ผงกะหรี่ ผงกะหรี่เนี่ยมันจะมีมันจะมีพริกไทยขาวไทยดำผงกะหรี่ บางบ้าน มันก็จะมีผงขมิ้น ใส่เกลือ บางบ้านใส่น้ำตาลนิดนึง นะ แล้วก็จะมีลูกชัด พวกนี้ จะหอม อันนี้ผงกะหรี่ของคนไทยสมัยโบราณเนี่ยจะเป็นผงกะหรี่ที่ถ้ากินกับของทะเลก็จะมีสมุนไพร ในตัวเดียวกันแต่จะเพิ่มขึ้นถ้ากินกับเนื้อผัดกับเนื้อก็จะเป็นผงกะหรี่อีกรสหนึ่ง จะมีสมุนไพรตัวนึงที่เพิ่มขึ้น มันแล้วแต่บ้านคน
ขอดูรูปรูปชัดหน่อย
ลูกอยู่ที่นี่อยู่ที่นี่ใครใครทำกับข้าวบ้างครับ ใครทำกับข้าวกินบ้านที่บ้านยกมือขึ้น
ใช้ใช้รูปนี้
ไม่ได้ทำทุกวัน
ฝั่งฝั่งนี้เป็นยุคไฮเทคยุค สี่จุดศูนย์ ยุค สี่จุดศูนย์
โดยอายุ
นะ
โดยอายุ
ด้วยอายุ ฝั่งนี้ฝั่งนี้คือกลุ่มเพื่อความอยู่รอด
ความชา
언젠가부터였을까 기다림의 끝에 너를 만났고 모든 게 새로 느껴져. Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine.